รถสวยหายากกับรถ MPV ขนาดใหญ่ที่มาในแบรนด์ Mercedes-Benz กับคันนี้เลย Mercedes-Benz Viano 2.0 CDI ปี 2013 นั่นเองค่ะ และความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดอีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาชมบอดี้รอบๆคันกันเลยนะคะ จะเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลย ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบ 3 ชั้นเรียงนอน ดูหรูหราทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านล่างมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 6 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างในส่วนด้านล่างนะคะล้อของเขาเป็นล้ออลลอยขนาด 17 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และคันนี้นะคะ ในส่วนของประตูของเขาก็ยังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย นี่ค่ะ เปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ และถ้าเราต้องการจะปิดประตูก็จะกดที่ปุ่มตรงนี้เลย ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ นี่เลยและเขานะคะยังมาด้วยสีน้ำตาลที่ดูสุขุมนะคะริ้วรอยรอบคันถือว่าน้อยมากๆ สภาพใหม่มากๆค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังรูปทรงก็ดูทันสมัยมากๆนะคะ อย่างด้านบนก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะก็จะมีการดีไซน์ที่มีความเรียวยาวลงมาตรงนี้นะคะ ซึ่งตอบรับกับตัวรถได้เป็นอย่างดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ และด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่ค่ะฝาท้ายนะคะเป็นแบบโช้คผ่อนแรงด้วย สามารถเปิดได้แบบสะดวกสบายเบาแรงมากๆค่ะ และภายในอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะว่ากว้างมากๆ เบาะแถวที่ 2 ที่ 3 สามารถพับเก็บลงไปแบบนี้ได้เลย กว้างขวางแล้วก็โล่งโปร่งสบายมากๆ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันเลยว่าจะสวยงามมากหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าเขาก็ให้ความหรูหรา VIP เหมือนกับด้านหลังเลยนะคะ และในเรื่องของความกว้างทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ถือว่าดีมากๆเลย การดีไซน์นะคะเขาจะตกแต่งด้วยลายไม้หรูๆรอบคันไม่ว่าจะเป็นตรงแผงประตูด้านข้าง ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆเลย และอย่างในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ นี่เลยมีพนักพิงมาให้ด้วยนี่ค่ะเป็นที่เท้าแขนนะคะ สามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมี หน้าจอมาให้นะคะ ปุ่มต่างๆ จะเป็นปุ่มของการเปิดประตูไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ปรับอุณหภูมิของเบาะนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มต่างๆ ถัดกันมาตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์ ปุ่มปรับแรงลมนะคะ และถัดกันมาในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 Speed G-Tronic ค่ะ ในส่วนด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้จากพวงมาลัยนี้เลย ตรงนี้ถือว่าช่วยได้ดีมากๆเลย นอกจากในความสวยงามและความสะดวกสบายแล้ว ในเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องหายห่วงเลย เพราะว่าจะทำให้เราไม่ต้องละสายตาไปจากท้องถนนนั่นเอง โดยรวมๆแล้วนะคะ ด้านหน้าถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ถือว่าให้ความ VIP สุดๆเลยนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังเหมือนเบาะโซฟาเป็นแบบ private เลยนะคะ นั่งได้สบายๆนุ่มๆนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ ถ้าไม่ใช้ก็เอาขึ้นไปได้ หรือว่าจะเอามาอย่างนี้ก็ปรับ ระดับได้ตามความถนัดของเราเลย นี่เลย และนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของความกว้างคือกว้างมากๆ นั่งได้สบายๆ ไม่อึดอัดนะคะ และในเรื่องของ Entertainment เขาก็จัดมาให้เต็มเช่นกัน ด้านบนนะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้เอาไว้เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดไกลๆก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้เพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางยาวๆค่ะ และที่สำคัญเลย คันนี้ก็มี panoramic sunroof มาให้ด้วย เปิดรับสายลมแสงแดดในเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดไกลๆ ในเรื่องของความหรูหราความสวยงาม Mercedes-Benz คันนี้เขาก็จัดมาให้เต็มอยู่แล้วค่ะ ถ้าคันไหนคนไหนนะคะ อยากจะเข้ามาดูคันจริง ๆ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยรับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาเห็นนะคะ ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครที่ชื่นชอบรถตู้ VIP หรูที่ให้ความสะดวกสบาย รับรองได้เลยว่า Mercedes-Benz Viano คันนี้ก็ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าสำหรับครั้งหน้าเจ๊ยบจะมีรถอะไรมานำเสนออีกฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย